สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าปกเลยจ้าว่ามีหัวข้ออะไรกันบ้างที่จะพูดในคลิปนี้ แต่ก็ยังแน่นอนนะจ๊ะว่าถ้าเกิดแอดมาแล้วนั้นแอดไม่มาข่าวแค่นี้แน่ๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะมีข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆของน้องลิซ่าของเราด้วยถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ตามมารับชมกันเลยจ้า เริ่มจากเรื่องแรกที่เรามายินดีกับน้องลิซ่าของเราก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง Spotify เกาหลีเนี่ยมีการปล่อย Spotify Wrapped ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในหมวดหมู่ของศิลปิน K-pop ยอดนิยมระดับโลกแห่งปีนั่นเองจ้า ซึ่งต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นติดอยู่อันดับที่ เจ็ด แต่ว่าสิ่งที่แปลกประหลาดกว่านั้น ก็คือเพลง Money ของเราเนี่ยปล่อยมาแล้ว สอง ปีจ้า แต่ยังติดอันดับทุกๆ ปีนะจ๊ะ ไม่ว่าเพลงอื่นๆที่อยู่รายล้อมในอันดับนี้จะเปิดตัวในปีนี้ก็ตามแต่แต่น้องลิซ่าของเราก็ติดชาร์ตทุกปีอยู่ดีนั่นเองนะจ๊ะ และถ้าเกิดน้องลิซ่าของเรานั้น มีโอกาสได้ทำเพลงกับค่ายใหม่หรือเพลงใหม่ๆออกมา ซึ่งเป็นเพลงของน้องลิซ่าเองหรือจะ featuring ก็ตามทีเถอะนะจ๊ะแอดคิดว่าก็คงไม่ติดชาร์ตยอดนิยม K-pop แล้วเพราะว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นอาจจะไม่ใช่ K-pop แต่เป็นศิลปินสายเลือดไทยระดับอินเตอร์นั่นเองจ้าอะจบอันแรกไปแล้วนะจ๊ะมาดูข่าวต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าตอนนี้ทาง Search Engine ของไป่ตูนะจ๊ะ ซึ่งถ้าแอดอ่านผิดยังไง sorry ด้วยนะ เป็น Search Engine นะครับของประเทศจีนอารมณ์คล้ายๆกับ Google Google อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเป็น Search Engine อันดับหนึ่งของประเทศจีนกันด้วยนะเพื่อนๆหลังจากที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปรับเสื้อจากคุณรัสเซอร์อัลเคไลฟีนะจ๊ะ ก็ต้องบอกว่ายอด Search น้องลิซ่าของเรานั้นก็ติดอันดับเป็นคนเดียวในศิลปิน K-pop นะจ๊ะที่ไปติดอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสอง นั่นเองนะเพื่อนๆนะซึ่งไม่มีคนอื่นอีกแล้วที่ติดอันดับนี้นั่นเองจ้าพระเจ้านะจ๊ะต้องบอกว่าทำลายกำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆกรุบๆของน้องลิซ่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็หลายโพลแล้วนะอันนี้เป็นอันล่าสุดที่แอดเอามาบอกกันแล้วกันนะจ๊ะและแน่นอนว่าแอดรู้ทันว่าข่าวต่อมาเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะสนใจไม่น้อยนะจ๊ะเพราะว่าแอดบอกว่าเพจหุ้นเนี่ยเขามีการมาเปิดเผยการทำงานของ YG ที่ทำให้คนหลายคนเนี่ยหรือว่าศิลปินที่จะมาหลังจากนี้นะจ๊ะต้องคิดหนักนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบัน YG ก็หุ้นร่วงเอาร่วงเอาทุกวันนะจ๊ะหลังจากที่กระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อย ตอนที่น้อง BABYMONSTER ของเราเนี่ยเดบิวต์นั่นเองนะครับซึ่งเนื้อข่าวตรงนี้ต้องขอบคุณจากเพจ Facebook นะครับที่ชื่อว่า เจ อาร์ ที Investment นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับการลงทุนนู่นนี่นั่นนั่นแหละของฝั่งคนไทยเองมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะเขาก็มีการให้รายละเอียดไว้ว่าจริงๆ YG Entertainment นะตลาดก็เบรกกินความเป็นไปได้สูงแล้วว่า blackpink เนี่ยจะไม่ต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่ก่อนหน้านี้พวกเรารู้นะจ๊ะพอใกล้ๆเปิดเพลงเดบิวต์ของ BABYMONSTER เนี่ยตัวหุ้นเนี่ยก็มีการกระตุ้นขึ้นมาบ้างอย่างที่แอดบอกนะแต่เขาเนี่ยก็เขียนอย่างนี้เลยนะจ๊ะว่าเขียนว่าแต่พอเห็นเพลงแล้วตลาดก็ไม่ถูกใจหุ้นตกลงมา สาม วันติดนี่ขนาดตลาดหุ้นเกาหลีเนี่ยห้าม short sell กันอยู่ช่วงนี้ด้วยนะครับก็คือห้ามซื้อระยะสั้นแต่ตรงนี้แอดขอขยายความด้วยตัวเองนะอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่า blackpink เนี่ยแบกรายได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และอีกอย่างหนึ่งศิลปินอย่าง blackpink เนี่ยเป็นศิลปินระดับโลกเพราะฉะนั้นคนที่มาถือหุ้นเนี่ยไม่ได้มีแค่คนเกาหลีเท่านั้นนะจ๊ะแต่มีคนจากทั่วโลกที่ไม่สามารถไปห้ามเขาได้ว่าเขาจะ short sell long sell หรืออะไรก็ตามทีในการซื้อขายหุ้นของเขานะจ๊ะเพราะฉะนั้นการที่หุ้นตกลงในรอบนี้เนี่ยแอดคิดว่าน่าจะมาจากแฟนๆหรือว่านักลงทุนจากทั่วโลกซะมากกว่าที่มีการค่อยๆ ขายเทหุ้นกันไปนั่นเองจ้าอ่ะเรามาต่อกันนะจ๊ะที่ประเด็นต่อมาเขาบอกว่าบวกกับ YG เนี่ยออกมาบอกว่าไม่มี plan จะเอา BABYMONSTER ไปเปิดตัวที่ไหน แต่ถ้ามีเนี่ยก็จะประกาศตอนหลัง ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแนวทางการทำงานแบบเก่าๆเหมือนเดิมเป๊ะๆรวมกับข่าวที่ลงกันนะจ๊ะที่พนักงานของ YG ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกมาพูดถึงการทำงานใน YG ว่าเป็นยังไง เป็นแบบ micro management มาก คือไม่รับฟังความเห็นของพนักงานหรือศิลปินตัวเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในค่ายนะจ๊ะที่สร้างผลกำไรให้กับบริษัทนะ ซึ่งเขาบอกว่าการตัดสินใจหลักๆเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่คน ซึ่งไม่รับฟังใคร นักลงทุนเนี่ยคงจะชอบกันหรอกใช่ไหม ถ้าเขารู้ถึงการบริหารตรงนี้ ซึ่งแอดก็เพิ่งรู้แบบลึกๆ เพราะว่าทางเพจเนี่ยก็ออกมาเขียนขนาดนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เขาบอกต่อว่า YG เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงการทำงานแบบสังคายนาใหม่ ไม่อย่างนั้นนะจ๊ะก็คือต้องพึ่งพวก activist investors นะครับ แต่บริษัทแบบนี้ที่มี risk profile ก็คือมีโปรไฟล์ที่อันตรายแล้วก็เสี่ยงเกินไปที่จะลงทุน คงไม่มีรายใหญ่คนไหน บ้ามาเป็น activist investor แน่ๆ ซึ่งแอดไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เพื่อนๆแล้วสำหรับคนที่ไม่รู้นะจ๊ะคำว่า activist investor เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือนักลงทุนที่แบบมีเงินทุนหนาๆ ที่เข้ามาลงทุนและมีแรงกระเพื่อมมากพอให้บริษัทที่ตัวเองไปลงทุนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ต้องมากพอที่จะมีผลให้บริษัทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามทางนั้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะพอเข้าใจใช่ไหมเอออารมณ์แบบว่าแบบเราเป็นคนที่มีเงินพันลงพันล้านอย่างเงี้ยมาลงทุนใน YG ก็ต้องหันมามองแล้วอะไรประมาณนั้นนั่นเองจ้าอ่ะส่วนอันต่อมานะครับเขาก็บอกว่า YG จะอนาคตสดใสถ้าสามารถต่อสัญญากับ blackpink ได้หมดวงเล็บไม่ใช่แค่สัญญาวงแบบเฉพาะกิจ และดันให้ BABYMONSTER ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันด้วย หรือทางเลือกที่ดีรองลงมาก็คือ ดันให้ BABYMONSTER ประสบความสำเร็จและต่อสัญญา blackpink แบบวงเฉพาะกิจก็ยังดี ถึงจะยืดอนาคตให้กับบริษัทเนี่ยได้หายใจได้มั่ง และระหว่างนี้ต้องทำใจแก้ไขโครงสร้างบริษัทใหม่ทั้งหมดและแก้ไข risk profile ของบริษัทด้วยนั่นเองจ้า ซึ่งแค่อ่านตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนั่นเองนะ แต่ก็มีคนมาคอมเมนต์ทำให้แอดเนี่ยขำหนักมากเลยจ้า ซึ่งเขาบอกว่าอ่านถึงตรงข้างหลังเนี่ยแล้วรู้สึกหลอนเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะ ถือว่าตอบแทนบุญคุณกันหมดแล้ว ขอให้ศิลปินเขาเนี่ยได้เป็นอิสระเถอะที่ทำไว้กับ ซี แอล และ G Dragon ก่อนหน้านี้ยังไม่ลืมเลย บริหารแบบนี้คงอยากจะฝากอนาคตกันไว้ยาวๆล่ะ แล้วก็มีอีกหลายความคิดเห็นนะครับ ซึ่งแอดก็ไม่ขออ่านละกันเพราะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยจ้า ว่าออกมาเถอะจ้าอะไรแบบนี้ ซึ่งก็น้องลิซ่าของเราก็โดนหนักเช่นกันนะจ๊ะอย่างที่แอดบอกไปในหลายๆคลิปแล้วเนาะก็คงไม่ต้องบอกแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นก็โดนหลายเรื่องแล้วก็หนักแค่ไหนนะจ๊ะเพราะคนที่อยู่กับน้องลิซ่ามานานเนี่ยก็ต้องรู้กันเยอะมากๆแล้วนะจ๊ะอ่ะซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครบางคนที่อาจจะยังไม่รู้นะจ๊ะซึ่งแอดมองว่าเป็นข้อมูลที่ดูมีประโยชน์แล้วก็มีความหมายที่แบบว่าน่าสนใจเลยเอามาฝากกันในคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเราหยุดดราม่านะครับแล้วก็มาดูในส่วนของข่าวดีเพิ่มเติมที่แอดเอามาฝากในท้ายคลิปกันสักหน่อยกันละกันนะจ๊ะเพราะว่าก็มีการติดแอดเพิ่มเติมลิซ่า X Celine กันอีกแล้วจ้าที่ประเทศสิงคโปร์นะจ๊ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่สิงคโปร์ด้วยนะที่ถ่ายรูปมาอย่างสวยงามนะจ๊ะตามแอดติดตามห้างทั่วไปเลยนะจ๊ะแบบว่าเดินไปไหนก็ต้องเจอน้องลิซ่าแล้ว ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นประเทศนู่นนี่นั่นประเทศเพื่อนบ้านอะไรเขาก็ติดกันหมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ถ้าประเทศไหนไม่มีเนี่ยอาจจะเริ่มเชยแล้วนะเพราะว่าน้องลิซ่าไปอยู่ทุกประเทศนะจ๊ะติดเทรนด์ไปหมดแล้วนะจ๊ะปรากฏตัวยังไงก็ติดเทรนด์ที่นั่นเลยนั่นเองเพื่อนนะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยอีกหนึ่งที่นะจ๊ะเป็นแกลเลอรี่เล็กๆซึ่งแอดไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเพราะแอดพยายามสืบแล้วแล้วก็มีคนเข้าไปถาม Twitter Account ที่ชื่อว่า Samart นะจ๊ะสามารถสมาร์ทอะไรนี่แหละเขามีการลงรูปที่มีการวาดน้องลิซ่าของเราในทุกๆโมเมนต์ในทุกๆจังหวะชีวิตของน้องลิซ่าเนี่ยลงไว้ในแกลเลอรี่ส่วนตัวของเขาซึ่งต้องบอกว่าวาดได้สวยแล้วก็งานดีมากๆสื่อถึงความรักที่มีต่อน้องลิซ่าของเราเช่นกันก็เอามาฝากให้ชุ่มปอดท้ายคลิปนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำคลิปที่ค่อนข้างยาวพอสมควรในคลิปนี้แล้วก็ถือเป็นการต้อนรับการที่ YouTube เนี่ยเขามีการกลับมาเปิดสร้างรายได้แล้วก็เปิดการมองเห็นให้แอดมากขึ้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะจ๊ะที่เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความรักที่แอดเนี่ยมีให้น้องลิซ่าแล้วก็อยากจะปฏิสัมพันธ์กับทุกคนด้วยว่าจะหวีดไปพร้อมๆกันอะไรแบบนี้ต่อไปหลังจากนี้นะจ๊ะรอดูน้องลิซ่าร่างทองร่างทองที่แบบว่ามากกว่านี้ไปอีกในปีหน้าในผลงานเพลงใหม่ๆแอดตื่นเต้นมากเลยว่าจะมีการ featuring กับศิลปินระดับโลกหรือเปล่าหรือออกเป็นเพลงเดี่ยวมาก่อนก็ดีเช่นกันเพราะอยากเห็นน้องลิซ่าเต็มๆคนเดียวทั้ง เอ็ม วี เนี่ยอีกสักรอบหนึ่งนะจ๊ะหลังจากลิซ่ามันนี่ไปแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะอยากรู้ว่า feel mood อินเตอร์จะเป็นยังไงนะจ๊ะเอ้ยแค่พูดก็ตื่นเต้นแล้วเพื่อนโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้มากันประมาณนี้พอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะจุ๊บๆนะจ๊ะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแอดนี้ไม่เลิกไอเลยจ้า